โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาที่ร้านกาแฟหวนคำนึงเอ้ยถูกไหมฮะส้ม
ถูกค่ะ
<laughs> หวนคำนึงโฮมเมดนะครับผม สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคน และก็สวัสดีแม่บางบนกรุบกรุบคนนี้ครับผมเอาละวันนี้ครูวินัยพาไปดู <laughs> วันนี้พามาบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับผม ใกล้ๆบ้านของครูวินัยเลยนะครับผมมาดูกันว่ามันเป็นอะไรเขาคือใครเขาต่อสู้ชีวิตยังไงกับการที่จะได้มาอยู่ตรงนี้นะครับไปดูกันเลยครับผมไปครับ ผมท่านผู้ชมครับวันนี้พาทุกคนมาพบกับคุณครูส้มครับผมสวัสดีครับครูส้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ครูส้มเป็นใครยังไงทำไมถึงครูวินัยพามาดูนะฮะเพราะเหตุการณ์แรกเลยก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัฒนัทเกิดความสุขนะคะ ชื่อเล่นก็คือชื่อส้มโอเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนนาคประสิทธิ์ค่ะ
ส้มโอครับ อ๋อศิษย์เก่านักประสิทธิ์ด้วยท่านผู้ชมโอเค
ใช่ เป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนนาคประสิทธิ์รุ่นเอ่อนปหกสองค่ะ
รุ่น อ๋อนปหกสองเออแล้วแล้วตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้างครับผม
ตอนนี้ก็คือขายกาแฟอยู่ที่บ้าน
โอ้ขายกาแฟครับท่านผู้ชม
ขายกาแฟมีขนมออนไลน์
อ่าโอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับครูส้มนี่ก็คือหูยผ่านงานมาหลายงานมากใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากวันนี้นะเดี๋ยวมาดูว่าครูส้มผ่านงานอะไรมาบ้างแต่ล่าสุดตอนนี้ในยุคโควิดแบบนี้ได้ข่าวว่าครูส้มมาเขาเรียกว่ามาทำอะไรฮะชิวๆกับที่บ้านกับร้าน
ร้านเอ่อร้านชื่อว่าห้องหวนคำนึงโฮมเมดค่ะ
โอ้โห อีกทีครับผมอีกที
อ่าห้องหวนคมห้องหวนคำนึงโฮมเมดค่ะ
ห้องหวนคำหนึ่งโฮมเมดอ่า
โฮมเมดใช่ ก็คือโฮมเมดก็คือทำอาหารหรือขนมอยู่ที่บ้าน
อ่า
ขายกาแฟด้วยทำขนมอะไรไปด้วยแบบ
ครับผม อ่าใช่ครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีขนมมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเอาวันนี้นะครับ ศิษย์เก่านาคประสิทธิ์ของเรานะฮะโอ้ต่อสู้ชีวิตมาเยอะแยะมากมายเนาะครูส้มผ่านอะไรมาบ้างครับผมงาน
งานงานนี่ผ่านมาสี่งานนะคะ
สี่งานแล้วนะครับผมโอ้โห
งานแรกที่ได้ทำหลังจากเรียนจบเลยก็คือเจ้าพนักงานงบประมาณอยู่มหาวิทยาลัยคริสเตียนค่ะ
เออ อ่าโอ้
เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการอ่าอยู่โรงเรียนรัฐบาลจ้าอยู่โรงเรียนรัฐบาลแถวสามพรานนะคะ
อ่า โรงเรียน โอเค เนี่ยฮะ นั่นนะครับผมเขาเรียกว่าครูส้มเลยนะฮะตอนนั้น
อ่า
ที่เอกชนที่รัฐบาล
เอกชน รัฐบาล
ได้ข่าวว่าเคยทำงานบริษัทด้วย
บริษัทมีค่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าทำงานที่เอ่อที่ว่าการอำเภอหรือพนักงานรัฐตรงนั้นก็มีอีกโอ้โหเห็นไหมฮะ
มีค่ะใช่ค่ะ
เยอะแยะมากมายเลย
ใช
นะด้วย
่
การต่อสู้ที่สุดยอดมากจนมาถึงวันนี้ นะครับ
ช่วงนี้ก็คือโควิดด้วยใช่ไหมคะคุณโรคโควิดเยอะเศรษฐกิจรายได้ก็ไม่ค่อยจะดีเนาะ
ครับผม อ่า อ๋อครับผมแน่นอนฮะ
ก็คือว่าใช่ก็หันมาลองหางานทำอะไรนิดๆหน่อยๆที่อยู่บ้านปลอดภัยด้วยถึงจะไม่ได้เงินมากนะคะแต่ก็คือมีความสุขความสุขความสุข
อืม ที่บ้านนะครับ อืม ครับ ยินดีด้วยนะครับผมวันนี้จะมาสั่งกาแฟครูส้มโอเคครับมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ
ไปเลยครับ โอเคครับคุณส้มครับมีเมนูอะไรบ้างครับผมวันนี้
วันนี้นะคะที่จะทำให้คุณครูวินัยได้ชิมนะคะจะมีอยู่สามเมนูด้วยกันก็คือ
อ่า โอ้โห
หนึ่งกาแฟดริปมือเลยค่ะใช่เป็นกาแฟดริปมือแล้วก็สองเป็นเมนูที่
ครับผม อ่าฮะ
เอ่อสาวๆจะชอบกินเมนูนี้ใช่
โอ้ย สาวๆชอบกินครูวินัยก็ชอบครับผม
สาวๆ <laughs> กาแฟส้มค่ะกาแฟนี้เมนูจะชื่อว่า
โอเค นี่แหละ
Orange Gano
โอเคครับผมนี่แหละฮะ
เมนูที่สามก็คือชงชาไทยโดยการดริปมือค่ะ
โอเคครับผมแน่นอนครับผมเอาละเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไงวิธีกรรมวิธีจะเป็นอย่างไรเชิญครับ
ค่ะ
โอเคครับครูส้มตอนนี้กำลังจะนำเสนอเมนูที่ชื่อว่า
คาปูมะพร้าวค่ะ
อ๋อครับปูมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ลองมาดูนะฮะ เอาละ คาเฟ่ใหญ่ๆก็จะมีเครื่องปั่นนะฮะแต่ครูส้มปั่นเองนะครับผมท่านผู้ชม นี่เลยฮะของแท้ต้องอยู่ตรงนี้นะฮะ <laughs> โอเค
ปั่นเองกันเลยค่ะ
อ่านี่ฮะความสุขอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมครูส้มครับอืม
ใช่ความสุขอยู่ที่ตัวเราเลือกได้ค่ะ
อ่า ครับผม
ใช่
สถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็เราสามารถทำให้เกิดความสุขได้
สู้ตลอด
ครับผม อ๋อนี่เราก็คือเราต้องใส่ท็อปปิ้งเป็นมะพร้าวใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
โอเค
ก็คือคาปูมะพร้าวของเรา
อ่า ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่สำหรับผมเลยนะฮะ โอเค เสิร์ฟได้เลยใช่ไหมครับที่นี่
ค่ะเสิร์ฟได้เลย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาที่ร้านกาแฟหวนคำนึงเอ้ยถูกไหมฮะส้ม
ถูกค่ะ
<laughs> หวนคำนึงโฮมเมดนะครับผมโอเคครับผมนะก็ต่อไปเป็นเมนูผมแล้วเมื่อกี้ลูกค้ามาเยอะแยะมากมายเลยฮะอันนี้ขนาดแอบขายในเพจนะฮะแล้วก็แอบขายในบ้านนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังมีลูกค้าประจำใช่ไหมส้ม
ใช่ค่ะ ลูกค้าประจำ
โอเคครับผม
แต่วันนี้มีลูกค้าไม่ประจำมีมามาบ้างแล้ว
อ๋อเริ่มรู้จักแล้วใช่ไหมครับนี่นี่นี่คือความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้
ใช่เริ่มรู้จัก ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับเอาละครูวินัยพาไปดูมาทั้งทีนะฮะต้องมีเมนูที่เกี่ยวกับส้มนะฮะวันนี้จะนำเสนอเมนูอะไรครับส้มครับ
วันนี้เมนูที่เกี่ยวกับส้มเหมือนชื่อหนูเลยนะ
อ่าใช่เหมือนชื่อเลยส้มโอเลยฮะ
ก็คือเมนูออเรนกาโน่ค่ะ
เอ อออเรนกาโน่ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรออเรนกาโน่นะฮะกับส้มนี่เลยนะฮะ
ใช่
อ่าคล้ายกับชื่อของส้มโอเลยนะโอเคเอาละ
ใช่ค่ะคล้ายๆกัน <laughs>
อ่า นะวันนี้นะฮะก็เปิดให้บริการแล้วนะครับใช่ไหมครับอ่าชิวๆอยู่ที่บ้านกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ธรรมชาติมากเห็นไหมฮะท่านผู้ชม
อืม
ปั่นเองเลย
<laughs> ปั่นเอง
ทุกแก้วต้องผ่าน <laughs> โอเค
ทุกแก้ว <laughs> ทุกแก้วปั่นเองเลยค่ะ
นะครับผมถ้าสนใจอยากจะมาชิมกาแฟที่ original จริงๆนะครับที่นี่เลยเนาะ
ใช่
นะฮะส้มติดต่อได้ทางไหนได้บ้างครับส้มฮะ
อ่า ส่วนมากจะเป็นเพจ Facebook ค่ะ
อ่าที่ Facebook นะโอเค Facebook ชื่อว่าอะไรเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ อ่า ได้ค่ะ
บอกเลยฮะบอกได้เลยฮะ
เฟซบุ๊กหนูชื่ออ่าส้มโอพัดปนัดค่ะ
ส้มโอ อ่าเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมเอาละนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณส้มโอมากนะฮะศิษย์เก่านปรุ่นที่
หกสิบสองค่ะ
นี่หกสิบสองนะฮะอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นนะฮะชีวิตค่อนข้างที่จะต่อสู้กันมาเยอะแยะมากมายนะอ่าแม้ว่าเจอวิกฤตอะไรต่างๆเราก็สามารถมีความสุขได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าด้วยการทำในสิ่งที่เรา
รักค่ะ
รักครับผมโอเค
รักและชอบ
นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมว่าอเมอะไรนะเมื่อกี้ลืม
ออเรนกาโน่ค่ะ
<laughs> เออออเรนกาโน่จะเป็นอย่างไรรสชาติมาดูกันครับผม
ค่ะ
อ่ะต้องขอบคุณส้มมากครับวันนี้
ค่ะ
อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจหรือว่า Facebook ของส้มโอด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ครับผมเอาละเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมมาแล้วครับผมนี่นะครับออเรนกาโน่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมที่ครูส้มจะจัดให้เราในวันนี้นะครับผม
ใช่แล้ว
อ่า
เป็นเมนูที่สาวๆชอบ
แล้วฮะทำไมสาวๆชอบอะครับครูส้ม
อืม มันจะมีรสชาติแบบหวานอมเปรี้ยว
หวานแล้วฮะอ่าโอเคครับ
เป็นเมนูที่แบบอร่อย อร่อยนะคะหนูหนูชอบนะ
อ่าอร่อยนะฮะ เอาจริงๆเลยนะท่านผู้ชมผมก็เพิ่งได้ยินนะฮะ <laughs> เห็นที่ส้มโอได้ลงใน เฟซบุ๊กวันนั้นเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอนะหลายคนอาจจะรู้จักนะแต่ผมไม่รู้จักนะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องตามมาดูแล้วกันนะครับผมนะกับ ร้านกาแฟที่ครูส้มได้ตั้งใจทำนะฮะ ชิวๆที่บ้าน อยู่แถวไหนครับครูส้มครับเผื่อท่านผู้ชม
โคกโคกพระเจดีย์ใช่ค่ะโคกพระเจดีย์ค่ะ
โคกพระเจดีย์อ่าโคกพระเจดีย์นะครับอยู่ละแวกไหนของโคกพระเจดีย์แน่นอนครับติดกับโรงเรียน
ติดกับโรงเรียนค่ะ
โคกพระเจดีย์เลยอ่า
ใช่
ติดกับอนามัยโคกพระเจดีย์
อ่าตรงตรงข้ามนะคะหลังปั๊มนะคะ
เอ่อเขาเรียกอะไรนะ อ่าตรงข้าม อ่าหลังปั๊มนะครับผมนะ อ่าเส้นทางมาง่ายๆนะฮะอ่า ก็เป็นอีกเอ่อช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ เราได้ติดตามนะครับคุณครูส้มโอนะฮะ ผมเรียกคุณครูนะเพราะว่าเขาเคยทำงานที่โรงเรียนนะครับผม
ค่ะ
เขาเคยทำงานบริษัทก็เป็นพนักงานบริษัทก็มีนะฮะทำงานที่มหาวิทยาลัยพนักงานเอกชนนะฮะทั้งภาครัฐภาคเอกชนลุยมาหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าสุดท้าย เขาก็บอกว่าอะไรฮะความสุขเกิดขึ้นได้ที่ตัวเราอ่า
ใช่ความสุขเกิดได้ที่ตัวเรา
ครับผม
มุ่งไปเลยค่ะชอบอันไหนลุยเลยค่ะ
มุ่งไปเลยนะ ครับผมแน่ <laughs> สุดยอดมากครับผม ออกมาแล้วครับ
อันนี้คือโมก้าพอต
โมก้าพอตโอ้โห หอมหอมครับท่านผู้ชมฮะ ดูกลิ่นดู นี่นะฮะ ปึ๊บ สวยงาม เอาละ
อันนี้จะมีการเป็นส้มที่แบ่งชั้นกันด้วยนะคะ
โอเคครับส้มแบ่งชั้นกันด้วย
นี่ก็คือน้ำส้มที่เราผสมแล้ว
โอเค ครับผม
เทลงไป
อ่าน้ำส้มก่อนนะครับท่านผู้ชมฮะ
ใช่ ใส่ลงไปเลยแล้วก็หนูก็จะใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ อ๋อหลังจากนั้นก็ใส่น้ำแข็งครับ
เทเลย
ชิวๆกันที่บ้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะอยากที่จะชิวๆกับบรรยากาศพร้อมกับชมต้นไม้ที่ครูส้มได้จัดเตรียมเอาไว้นะฮะอ่า มาได้เลยครับผมนะ หวนคำนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หวนคำนึงโฮมเมดครับผมอ่านะฮะ แถวโคกพระเจดีย์ครับผมอ่านะฮะติดต่อได้หรือว่าสั่งออเดอร์เข้ามาได้ที่ Facebook นะฮะ ของครูส้มนั่นเองนะครับ อ้าวต่อไปก็ นี่เลยครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โห
เอาขอโทษค่ะ
อืม
ลืมใส่ส้มให้
อ๋อโอเค นี่มันต้องมีส้มจริงๆให้ด้วยนะครับอ่านี่ฮะ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้ด้วยโอ้โห แบบนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ อ่ะดูชัดๆเลยครับ ฟืบ โอ เคครับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห สวยงามกันเลยทีเดียว ฟืบเดี๋ยวชิมเลยครับส้ม
ค่ะ
เจาะเลยฮะ ปึ๊บนี่เป็นอย่างนี้ด้วยเลยโอเค อ่ามองกล้องไปโน่นเลยครับผมนี่ฮะได้แล้วอ่ะเดี๋ยวจะชิมให้ดูตรงนี้เลยฮะเมนูที่ผมเพิ่งเคยเห็นนี่เลยนะฮะ
อ่าหนูแนะนำการ
ว่า
การดูดนิดนึงค่ะ
โอ้ยมีมีมีแนะนำการดูดด้วยอ่ะ
เวลาเวลา ค่ะหนูหนูแนะนำการดูดเอ่อส้มที่หนูผสมอ่ะมันจะอยู่ก้นถูกไหมคะ
ว่า ครับ อ่าใช่ฮะ
ถ้าถ้าหลอดจุ่มไปถึงก้นก็จะได้ความเปรี้ยวถูกอย่างอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อได้แค่ อ๋อครับผม
เวลาการการการดูดใช่ไหมก็ให้คุณครูดูดแล้วให้ดึงหลอดดูดไปด้วยแล้วดึงหลอดขึ้นมาด้วย
ครับ อ๋อดึงหลอดขึ้นมาด้วยโอเค
จะได้ถึงความกาแฟด้านบนแบบนี้อ่ะคุณครูลองใหม่
อ๋อมีส้มแล้วก็กาแฟโอเค
ใช่
โอ้สาธุผิดนะครับขอโทษทีนะฮะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอเคท่านผู้ชมผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามัน <laughs> วิธีการดูดด้วย ดูดปุ๊บแล้วก็ค่อยยกขึ้นมาด้วย
ดูดแล้วก็ดึงดูดไปด้วยแล้วก็ดึงหลอดมาด้วยอะค่ะอ่ะ
อ๋อ ครับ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  เริ่มนะฮะ
ดูดมาถึงปลายนู้นเลยนะคะปลายกาแฟเลยค่ะ
โอ้โห ชีวิตนี้เพิ่งเคยเจอครับผม ขอบคุณคุณส้มครับผม
คุณครู
โอ้โหจริงๆครับท่านผู้ชมฮะ เป็นอะไรที่เพิ่งเกิดขึ้นในชีวิตครั้งแรกนะขอบคุณมากครับผม มันได้รสชาติของส้มฮะ
ใช่
ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงความเข้มข้นของกาแฟ
ใช่ ใช่
โอ้โหนี่คือ อะไรนะ
ออเรนกาโน่ค่ะ
อ๋อจำไม่เคยได้สักทีเลยออเรนกาโน
ออเรนกาโน่ค่ะ
โอเคครับผมชอบและก็อร่อยนะฮะท่านผู้ชมครับอร่อยมาได้เลยครับผมที่แถวโคกพระเจดีย์นะฮะหรือว่าติดต่อที่เพจ
ส้มโอพัตนัทค่ะใช่
ส้มโอ พัดปนันครับผมนะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมนะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณคุณส้มมากวันนี้แนะนำเมนูดีๆและก็หลากหลายเมนูมากแล้วมีขนมด้วยใช่ไหมฮะ
มีขนมด้วย
ส้มโอ อืมนะมีขนมด้วยแล้วก็
วัน ขนมแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไปนะคะวันนี้ก็คือสะดวกที่จะทำอันนี้ก็คือจะมี
ครับผม อ่า โอเค ครับ
อันนี้เรียกว่ามา
เรียกว่าอะไรฮะ
มามอนเค้กค่ะ
เออมามอนเค้กได้ข่าวว่าทำเค้กวันเกิดอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะรับทำเค้กวันเกิด
อืมโอเคโอเค ครับวันนี้ขอบคุณคุณส้มมากครับผม
อ่าขอบคุณค่ะ
ลาช่องเลยแล้วกันครับผมมาเจอกันได้ที่ โฮมเมดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> จำไม่เคยได้เนี่ย
หวน หวนคำนึงโฮมเมดค่ะ
โอเค โหนคำนึงโฮมเมดนะครับผมแถวโคกพระเจดีย์นะครับผมอ่ะชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับฝากด้วยนะครับครูวินัยพามาดูครูส้มนะครับผมนะศิษย์เก่านปรุ่นที่
หกสิบสองค่ะ
หกสิบสองนะครับผมต่อสู้ชีวิตกันมาแล้วก็ยังมีความสุขอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าวิกฤตจะเป็นอย่างไรโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับครูส้มครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับโอเค อร่อยอ่ะส้ม
อร่อยไหม
เออไม่เคยไม่เคยเจออ่ะไม่เคยกิน